สวัสดีค่ะ พบกับครูหนิงนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา สำหรับวันนี้นะคะ ครูหนิงจะมาให้ความรู้นักเรียนในหัวข้อเรื่อง การเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับวัยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ วัยรุ่นนะคะเป็นช่วงวัยที่มีพัฒนาการในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายจิตใจ อารมณ์ แล้วก็สังคมที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งอาหารเนี่ยถือเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อพัฒนาการทางด้านร่างกาย วัยรุ่นจึงควรมีความรู้นะคะ ในการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัยของตนเอง เพื่อพัฒนาด้านร่างกายให้เจริญเติบโตได้อย่างสมวัยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ อย่างแรกก็คือเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะคะ เราก็ไปดูกันค่ะ อาหารคือสิ่งที่เราเนี่ยรับประทานเข้าไปได้โดยปลอดภัยนะคะ และให้สารอาหารต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อันนี้ก็คือความหมายของอาหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำว่าสารอาหารค่ะ สารอาหารก็คือสารที่เป็นองค์ประกอบในอาหารนั่นเองค่ะ เป็นสารที่ร่างกายเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้นะคะ จำแนกตามองค์ประกอบทางเคมีเป็น หก ประเภทก็คือ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน ไขมัน เกลือแร่ และก็น้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า อาหารที่เราจะเลือกรับประทานให้เหมาะสมกับวัยเนี่ย มีวัยใดบ้างนะคะ วัยแรกเลยก็คือวัยทารกนั่นเองค่ะ เป็นวัยที่มีพัฒนาการและการเจริญเติบโตอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ ทารกก็ควรจะได้รับน้ำนมนะคะ จากมารดาเพียงอย่างเดียวนะคะ ในช่วงแรกเกิดนะคะ ถึง หก เดือนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นมของมารดาจะกลายเป็นอาหารเสริมค่ะ วัยที่สองค่ะ ก็คือวัยก่อนเรียนค่ะ เป็นวัยที่มีพัฒนาการต่อเนื่องนะคะ จากวัยทารกค่ะ จนร่างกายเนี่ยแข็งแรงสามารถยืน เดิน วิ่ง หรือมีพัฒนาการด้านอื่นๆนะคะ ซึ่งเป็นระยะสร้างพื้นฐานของสุขภาพค่ะ วัยนี้จึงควรได้รับอาหารอย่างเพียงพอตามความต้องการของร่างกายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัยที่สามค่ะ นั่นก็คือวัยเรียนนั่นเองค่ะ วัยนี้นะคะ เด็กเนี่ยจะขาดสารอาหารหรือได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเนี่ยจะทำให้มีโอกาสเป็นโรคขาดสารอาหารได้มากค่ะ เพราะว่าเด็กวัยนี้จะสนใจการเล่นมาก คือไม่มีเวลากินอาหารหรือว่าไม่อยากรับประทานอาหารเลย ซึ่งจะทำให้การเจริญเติบโตของเด็กเนี่ยช้าลงค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยวัยทารก วัยก่อนเรียน แล้วก็วัยเรียนเนี่ย หรือโดยรวมเรียกง่ายๆก็คือวัยเด็กนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่มีพัฒนาการเกือบทุกด้านนะคะ จึงจำเป็นเนี่ยจะต้องมีการได้รับสารอาหารให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกายดังนี้เลยค่ะ อย่างแรกค่ะ อาหารที่ให้สารอาหารโปรตีนจากสัตว์ค่ะ ได้แก่ นม ไข่ เนื้อสัตว์ทุกประเภทนะคะ แล้วก็อาหารที่ให้สารอาหารจากโปรตีนจากพืชค่ะ เช่นพวกเมล็ดถั่วต่างๆนั่นเองค่ะ อย่างที่สองค่ะก็คืออาหารที่ให้พลังงานได้แก่พวกแป้งน้ำตาลนะคะ ไขมันนะคะ แต่ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีรสหวานนะคะ หรือน้ำอัดลมค่ะ เพราะจะทำให้ความต้องการรับประทานอาหารเนี่ยลดน้อยลง แล้วก็ทำให้ฟันผุได้ด้วยค่ะ อย่างที่สามค่ะ ก็คืออาหารที่ให้วิตามินและเกลือแร่นะคะ ก็ได้แก่พวกผักผลไม้ค่ะ ที่มีเส้นใยอาหารค่ะ อย่างที่สี่ก็คืออาหารที่มีสารไอโอดีนค่ะ ควรรับประทานเป็นประจำนะคะ เพราะว่าจะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตนะคะ ของร่างกายนะคะ แล้วก็พัฒนาการด้านสมองค่ะ สารอาหารที่มีไอโอดีนสูงก็จำพวกเช่น พวกอาหารทะเลนะคะ เกลือเสริมไอโอดีนอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัยต่อไปค่ะ นั่นก็คือวัยรุ่นค่ะ ช่วงวัยรุ่นตอนต้นเนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะคะ พัฒนาการในระยะนี้เนี่ยจึงต้องการสารอาหารเพื่อไปสร้างฮอร์โมนเพศให้ร่างกายเจริญเติบโตอย่างเต็มที่นะคะ อีกทั้งยังต้องการสารอาหารเนี่ยไปเสริมสร้างกระดูกนะคะ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็โครงสร้างของร่างกายให้สมส่วนด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าได้รับสารอาหารไม่ครบนะคะ ร่างกายก็เจริญเติบโตช้าค่ะ หรือว่าแคระแกรนได้นะคะ ส่วนวัยรุ่นตอนปลายเนี่ยก็คือเป็นระยะที่ร่างกายมีการเจริญเติบโตด้านความสูงนะคะ เป็นระยะสุดท้ายค่ะ ถ้าได้รับสารอาหารไม่เพียงพอเนี่ย ร่างกายก็จะมีการเจริญเติบโตและพัฒนาการนะคะ ไม่เต็มตามศักยภาพทำให้มีความสูงน้อยกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารนะคะ ที่เหมาะสมกับวัยรุ่นค่ะ ว่าจะเป็นอาหารแบบไหนนะคะ วัยรุ่นเป็นวัยที่ร่างกายเนี่ยต้องการพลังงานนะคะ แล้วก็โปรตีนเป็นจำนวนมากค่ะ แต่ความต้องการสารอาหารจะแตกต่างกันนะคะ ในเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะคะ โดยในวัยรุ่นหญิงเนี่ยร่างกายต้องการสารอาหารที่ให้พลังงานนะคะ วันละ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ ส่วนวัยรุ่นชายนะคะ ร่างกายเนี่ยก็ต้องการสารอาหารที่ให้พลังงานวันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันสามร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าผู้ชายต้องการพลังงานมากกว่าผู้หญิงนะคะ สารอาหารที่วัยรุ่นเนี่ยควรจะได้รับเพิ่มเติมนะคะ นอกเหนือจากสิ่งที่ครูได้กล่าวมาเนี่ยก็คือแคลเซียมค่ะ เป็นแหล่งอาหารที่ให้แคลเซียมสูงนะคะ คือนมหรือผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ ดังนั้นเนี่ยวัยรุ่นนะคะ ควรจะได้รับการดื่มนมอย่างน้อยวันละสองแก้วนะคะ หรือสองกล่องนะคะ เป็นอย่างน้อยค่ะ ส่วนสารอาหารที่ให้แคลเซียมสูงอีกอย่างนึงก็คือพวกเต้าหู้นะคะ ผักใบเขียวนะคะ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ที่สามารถรับประทานได้ทั้งกระดูกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างที่สองนอกจากแคลเซียมแล้วก็คือธาตุเหล็กนั่นเองค่ะ ร่างกายมีความจำเป็นที่จะต้องนำธาตุเหล็กนะคะ มาช่วยในการสร้างเม็ดเลือดนะคะ ถ้าวัยรุ่นเนี่ยขาดธาตุเหล็กเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคโลหิตจางได้ค่ะ แล้วก็ร่างกายก็จะอ่อนเพลียนะคะทำให้การเรียนรู้เนี่ยลดลงนะคะ สมาธิสั้นนะคะ อาหารที่มีธาตุเหล็กสูงนะคะ ก็ได้แก่พวกตับเครื่องในสัตว์นะคะ แล้วก็ไข่แดง ถั่ว แล้วก็ผักใบเขียวนั่นเองค่ะ อย่าลืมรับประทานธาตุเหล็กด้วยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นธาตุสังกะสีค่ะ เป็นสารอาหารที่ร่างกายเนี่ยต้องการเพิ่มในช่วงวัยรุ่นอีกเช่นกัน เพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็การเจริญวัยทางเพศค่ะ อาหารที่มีธาตุสังกะสีสูงนะคะ ก็ได้แก่พวกเนื้อสัตว์ค่ะ เนยแข็งแล้วก็ถั่วเมล็ดแห้งนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสารอาหารอีกอย่างหนึ่งก็คือไอโอดีนค่ะ ไอโอดีนเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นนะคะ ต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์นั่นเองค่ะ ซึ่งทำงานหนักในช่วงวัยรุ่นนะคะ หากขาดไอโอดีนแล้วเนี่ยจะทำให้เป็นโรคคอพอกได้ค่ะ โรคเอ๋อ แล้วก็มีร่างกายแคระแกรนนะคะ แหล่งอาหารที่มีไอโอดีนนะคะ มากๆก็คือได้แก่พวกอาหารทะเลค่ะ เกลือเสริมไอโอดีนนั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าวัยรุ่นควรได้รับสารอาหารที่ควรเพิ่มเติมเนี่ยคืออะไรบ้าง ต่อไปเราไปดูอาหารที่วัยรุ่นควรหลีกเลี่ยงค่ะ อาหารที่วัยรุ่นควรหลีกเลี่ยงเนี่ยเพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คืออาหารที่มีปริมาณแป้งนะคะ ไขมันแล้วก็เกลือโซเดียมสูงค่ะ เช่นอะไรเอ่ย อ่ะ ก็ประเภทอาหารฟาสต์ฟู้ดนั่นเองค่ะ แล้วก็พวกขนมขบเคี้ยวนะคะ เพราะว่าถ้าหากรับประทานเป็นประจำเนี่ยจะส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะในระยะยาวนะคะ อาจจะเป็นโรคอ้วนนะคะ อาจจะนำมาซึ่งการเจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆได้ค่ะ ทำให้เกิดโรคขาดสารอาหารประเภทโปรตีนที่จะมาช่วยเสริมสร้าง แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ส่งผลให้กระทบต่อการเจริญเติบโตนะคะ ของร่างกายได้ค่ะ นักเรียนอย่าทานอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดบ่อยนะคะ มันไม่ดีค่ะ ต่อไปค่ะ อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างที่สองก็คือ เครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีนค่ะ ก็เช่นพวกชากาแฟนะคะ ซึ่งหากดื่มเป็นประจำแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดอาการติดได้ค่ะ หากไม่ดื่มก็จะเกิดอาการหงุดหงิดนะคะ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงค่ะ แล้วก็คาเฟอีนเนี่ยยังจะช่วยกระตุ้นประสาทที่ทำให้เราไม่ง่วงนะคะ จึงทำให้เกิดการนอนไม่หลับนั่นเองค่ะ การพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยสุขภาพก็จะทรุดโทรมนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ อย่างที่สามก็คือประเภทเครื่องดื่ม น้ำอัดลมนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะมีกรดแล้วก็น้ำตาลสูงนะคะ แล้วก็ทำให้อ้วนฟันผุนะคะ นักเรียนควรจะดื่มเป็นน้ำผักหรือน้ำผลไม้แทนนะคะ ก็จะให้ประโยชน์แก่ร่างกายของเรามากค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ อย่างที่สี่ก็คือประเภทอาหารหมักดองนั่นเองค่ะ อาหารหมักดองก็เช่นพวกผลไม้ดองนะคะ แล้วก็มีแหนมนะคะ รวมทั้งอาหารประเภทปิ้งย่างจนไหม้ค่ะ เพราะว่าจะมีสารที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งนะคะ ต่อไปค่ะก็คืออาหารที่มีสีฉูดฉาดค่ะ ซึ่งเป็นอาหารที่เคลือบสีผสมอาหารมากเกินไปนะคะ ก่อให้เกิดการสะสมของสารพิษในระยะยาวนะคะ ควรเลือกอาหารที่มีสีอ่อนๆค่ะ ที่เป็นสีจากพืชจากผักนะคะ เช่น สีเขียวจากใบเตย สีม่วงจากดอกอัญชัน หรือแม้แต่กระทั่งสีเหลืองจากขมิ้นค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ควรเลือกสีที่แบบว่ามองดูเป็นธรรมชาตินะคะ ถึงแม้ว่าอาหารที่มีสีฉูดฉาดเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอยากรับประทานมากขึ้นก็ตามนะคะ เราต้องรักษาสุขภาพของเราด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัยผู้ใหญ่ค่ะ วัยนี้นะคะจะเป็นช่วงระยะที่ร่างกายของเราเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตแล้วนะคะ แต่ก็ยังต้องการสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ เพื่อเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ ถั่วเมล็ดแห้งนะคะ แล้วก็ต้องการที่ให้คาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน ก็เช่นพวกข้าวแป้งนะคะ เพื่อนำไปสร้างพลังงานนะคะ ฉะนั้นแล้วก็คือพูดง่ายๆวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องการสารอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่เหมือนวัยอื่นๆนั่นเองนั่นแหละค่ะ ต่อไปค่ะเราไปดูวัยผู้สูงอายุค่ะ วัยผู้สูงอายุก็หมายถึงบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ วัยนี้จะเป็นช่วงที่มีร่างกายที่มีความเสื่อมถอยนะคะ ระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยก็จะทำงานด้อยลงนะคะ สารอาหารที่ได้รับเนี่ย จะนำไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นเองค่ะ ความต้องการสารอาหารของในวัยนี้เนี่ยก็ต้องได้รับการเอาใจใส่เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าถ้าได้รับน้อยเกินไป ก็จะทำให้เกิดโทษต่อร่างกาย เช่น ได้รับแคลเซียมน้อยเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้ ได้รับไขมันมากเกินไปก็จะทำให้เกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้นะคะ แต่ถ้ารับไขมันน้อยเกินไปก็จะทำให้เกิดโรคผอมนะคะ แล้วก็ผิวหนังตกสะเก็ดแห้งได้เหมือนกันค่ะ ผู้สูงอายุก็ควรจะได้รับสารอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่เช่นกันนะคะ แต่ควรควบคุมในด้านปริมาณนั่นเองค่ะ ควรจะเป็นอาหารที่ย่อยง่ายนะคะ อาหารที่เป็นอาหารอ่อนนะคะ มีรสไม่จัดแล้วก็มีเส้นใยของสารอาหารด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ข้อแนะนำในการบริโภคอาหารสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ควรจะมีข้อแนะนำเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของอาหารที่ให้โปรตีนค่ะ ก็ควรรับประทานไข่นะคะ วันเว้นวันนะคะ ถ้าหากไม่ได้รับสารอาหารโปรตีนชนิดอื่นนะคะ แล้วก็ดื่มนมอย่างน้อยวันละหนึ่งแก้วค่ะ ส่วนโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็ควรรับประทานให้น้อยลง เพราะว่ามันย่อยยากนั่นเองค่ะ อย่างที่สองก็คืออาหารที่ให้ไขมันนะคะ ก็ควรรับประทานน้ำมันจากพืช เช่น น้ำมันถั่วเหลืองนะคะ น้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ อย่างที่สามก็คืออาหารที่ให้คาร์โบไฮเดรตค่ะ ควรรับประทานอาหารให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ลดปริมาณน้ำตาลด้วยค่ะ ต่อไปอย่างที่สี่ก็คืออาหารที่ให้เส้นใยอาหารนะคะ เช่นพวกผักผลไม้นะคะ ควรรับประทานให้มากขึ้นนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ต่อไปอย่างที่ห้าก็คือเรื่องของน้ำค่ะ ควรดื่มน้ำนะคะ อย่างน้อยวันละแปดแก้วนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ควรงดชากาแฟนะคะ รวมถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูเรื่องของอาหารเฉพาะกลุ่มบุคคลกันนะคะ อาหารเฉพาะกลุ่มบุคคลเนี่ยก็คืออาหารที่เหมาะสมกับกลุ่มของบุคคล ซึ่งร่างกายเนี่ยมีความต้องการนะคะ แตกต่างจากกลุ่มบุคคลอื่นๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ กลุ่มแรกเลยนะคะก็คือกลุ่มของสตรีมีครรภ์ค่ะ ความต้องการสารอาหารเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าจะต้องการที่จะบำรุงทารกที่อยู่ในครรภ์ด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ ของมารดาแล้วก็ทารกอ่ะได้แก่ธาตุเหล็กค่ะ ที่จะช่วยเสริมสร้างโครงสร้างของทารกนะคะ เพื่อบำรุงเลือดแล้วก็ของมารดาแล้วก็ทารก แล้วก็สารไอโอดีนค่ะ ที่ช่วยพัฒนาสมองของเด็กทารกนะคะ หากได้รับไม่เพียงพอเนี่ยก็จะทำให้ทารกปัญญาอ่อนได้ค่ะ ต่อไปค่ะเป็นกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มของนักกีฬาค่ะ เป็นกลุ่มที่มีความต้องการสารอาหารที่ช่วยในการสร้างพลังงาน เพิ่มความอดทนของร่างกายนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็โปรตีนนะคะ ที่ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อมากกว่าคนทั่วๆไปนะคะ เพราะว่ามีการสูญเสียพลังงานมากกว่าค่ะ ซึ่งนักกีฬาแต่ละประเภทเนี่ยก็ต้องการสารอาหารที่แตกต่างกันนะคะ เช่น นักกีฬาที่ต้องการใช้พลังงานเนี่ยใช้ความอดทนเนี่ยก็จะต้องการคาร์โบไฮเดรตนะคะ ประเภทฟรุกโตสมากค่ะ ก็คือประเภทที่ได้จากผลไม้แล้วก็น้ำผลไม้ค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มของผู้ป่วยนั่นเองค่ะ ผู้ป่วยแต่ละโรคเนี่ยมีข้อจำกัดนะคะ หรือข้อห้ามเรื่องอาหารที่แตกต่างกันค่ะ เช่น ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ควรงดอาหารที่ใส่เกลือค่ะ ส่วนผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ควรงดอาหารประเภทน้ำตาลค่ะ ดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยจึงต้องรับประทานอาหารให้ถูกต้องนะคะ ตามที่แพทย์ได้แนะนำค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงในแต่ละโรคมากขึ้นนั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ อาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะในการดำรงชีวิตนะคะ การรับประทานอาหารในปริมาณที่ได้สัดส่วนเหมาะสมกับเพศและก็วัยนะคะ สภาพร่างกายจะส่งผลดีให้กับการเจริญเติบโต แล้วก็สุขภาพของบุคคลแต่ละวัยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าสิ่งที่ครูให้ความรู้นักเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเรียนในชีวิตประจำวัน ฉะนั้นแล้วนักเรียนนะคะนำไปใช้แล้วก็ปฏิบัตินะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ